สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นอัปเดตใหม่ก็มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมนั่นคือคุกกี้โดนัทอวกาศนั่นเอง ก็ ถ้าผมจะไม่ผิดนะตัวละครตัวนี้เนี่ยตอนที่เข้ามาใน Oven Break ใหม่ๆนะคือแม่งแต้มอย่างเยอะเลยนะครับผมแม่งคือแบบเปลี่ยน candy เปลี่ยนเยลลี่ให้เป็นโดนัทแล้วแม่งแต้มเบิ่มมากแล้วผมก็เล่นอยู่นะตอนนั้นแต่แบบช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับผมเพราะว่ามานั่งนั่งปั่นเกมกาชาแทนนะฮะ ในวันนี้เราก็จะมาเปิดหาเขากันนะครับผม แล้วก็มีตู้ตัวใหม่นะครับ เป็น super epic นะครับผมนั่นคือคุกกี้ Stardust ชื่ออย่างเท่ดูแบบ Stardust แบบไปเลย Stardust Dragon ผมคิดถึงยูกิขึ้นมาทันทีชื่อนี้มันแบบโอ้โหแม่งแบบ ยูกิโอแบบเด้งขึ้นมาในหัวเลยนะครับผม มา ก็ จะเปิดด้วยจำนวนเพชรเท่าไหร่ดี คำถามแรกคือเท่าไหร่ดีนะครับผมเอ่อ ผมมีอยู่แสนแปดหมื่นเพชร เอาสักสามหมื่นสามพันเพชรละกันนะครับผมเลขจะได้สวยๆเนาะ โอเค งั้นก่อนอื่นเลยเราก็ไปสุ่มคุกกี้ระดับสูงกันก่อนนะครับผม มา อ่าฮะ ผมขออย่างแรกเลยนะ อยากได้ Ancient หนึ่งตัวเว้ยซึ่งในคลิปนี้ขอ Ancient หนึ่งตัว ซึ่งถ้าเป็น Pure Vanilla เว้ยถ้าเป็น Pure Vanilla นะผมทำเขาขึ้นห้าดาวได้นะครับผมจะเป็นอะไรที่ success มากๆเลยนะ ดูซิว่าตัวอะไร เอาไม่ใช่ ขอเลย Pure Vanilla และกูขึ้นห้าดาวมึงคือกูคุ้มมากในคลิปนี้ ใช่ไหมมามา say hello กันหน่อย Ancient เป็นยังไง Pure โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรดีดาโกโก้ก็ยังดีอ้าวโห มา multi แรกเราก็มา say hello กับ Ancient กันซะแล้วอย่างนั้นเหรอ เออ ให้มันอย่างนี้ดีวะท่านผู้ชม ดาโกโก้ ไป อุ้ย ผมลืมว่ามีสองตัวผม skip โอ้โห เชี่ย super epic โอ้ เผลอกดข้ามซะอย่างนั้นน่ะ โอ้ ซอเบผมเออลืมดูโอ้อดดูแอนิเมชันเลย โอ้เสียดายว่ะ เมื่อกี้ลืมนะมีสองตัว แม่งตกใจกับ Ancient แล้วคือแบบกูกูแบบ พอแล้วอะได้ Ancient นี้คือแบบ ไม่คิดว่าจะได้ super epic ด้วยนะเว้ย คือฟลุกอะไรขนาดนั้นวะ โอ้โห อีกสองตัว เฮ้ย คลิปนี้เปิดมาดีมากเลยนะทั้ง Ancient หนึ่งและ super epic หนึ่งเนี่ย พระเจ้า <laughs> ว้าวมาก ขอ Ancient หนึ่งตัวถ้าเป็น Pure Vanilla ผมจะโอเคมาก ๆ เลยนะ ไม่ epic ธรรมดา อ่าปลาหมึก ไม่ใช่ อ่า มะม่วง อ่า มะม่วง มาทำไมวันนี้ยังไม่ได้ใช้เลย ตัวละครแม่ง ตัวนี้ Ancient ได้ไหม มา Legendary และแสงจันทร์ Let's go โอ้โห คลิปนี้แค่สอง multi แรก เราก็จัด Ancient หนึ่ง Super Epic หนึ่ง Legendary หนึ่ง อะไรครับเนี่ย โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ผมนี่มากับดวงจริงๆว่ะ โอ้โห แล้วแม่งสาม multi ติด กูขอได้ไหม เพียววานิลา ได้ไหม ขาดแค่ตัวเดียวจริงๆ อีกสองตัวนะครับท่านผู้ชม มา โอ้โห อุ้ยเศษนางฟ้าทะเลด้วย เออ เจ๋งเจ๋ง Epic ธรรมดา อ่า ใครวะ เอ่อ เอ่อ ใครวะ ใครวะ นักสืบเหรอ ออแวมไพร์ โอ้ ตกใจ คือการที่เอาตัวละครเก่าๆมาทำแอนิเมชันนี่คือแบบแม่งไม่ชินเลยนะเว้ย คือแบบกูแบบแอนิเมชันใครวะ มันไม่เคยชินสักครั้งอะ มาอีกหนึ่งตัว ตัวอะไรกูขอ Ancient แล้วเป็น Pure Vanilla นะ โอ้โหแม่งคุ้มแล้ว แค่นี้คือกูก็คุ้มแล้วเนี่ย Epic ธรรมดา โอเค ใครวะ ปลาหมึก ปลาหมึกได้นะครับ เอาไปตี raid boss guild ได้ ใช่ โอเค ก็ได้ถือว่าได้ตัวละครใช้งานนะ เออ ไม่แย่ ไม่แย่ แล้วเป็นไง สี่ multi ติดกับ Epic อะ เอาดีวะ โอ้โห อีกตัวหนึ่งดูซิว่าใช่ไหม Ancient คือขอจริงๆ Ancient แล้วเป็น Pure Vanilla และกูจะขอบคุณมึงมากเลย ได้โปรดละ Come on Ancient เป็นไง Pure Vanilla โอ้โห โอ้โห อ้ายคลิปนี้ อะไรวะเนี่ย คลิปนี้มันเกิดเชี่ยอะไรขึ้น นี่เพิ่งเริ่มต้นคลิปเองนะโว้ย ยังไม่เข้า main course หลักเราเลยนะ ดาโกโก้สองตัว ว้าว โอ้โห แค่เห็นหน้าการสุ่มนี้แล้วคือแบบขนลุก ขนลุกจริงๆ ดูดิ โอ้โห ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะนี่คลิปนี้ มากันต่อกับ main course ของเรานะครับผมนั่นคือโดนัทอวกาศ ดูซิว่าเราจะได้เขากี่ดาวในคลิปนี้นะครับผม ไป ถ้าตาแดงคือข้ามเลยนะฮะ แปะ โอเค ไปข้าม ไป multi ต่อไปนะครับผม โอ้ย ตาแดงอีกแล้วข้ามเลยแล้วกัน ไปรอบฟรีรอบสุดท้าย โอ้โห สงสัยเกมคงบอกว่ากูให้มึงเยอะแล้ว กูให้เกินมึงบ้างอะไรอย่างนี้ โอเค ถือว่าแลกกันได้นะครับผม โอเคมา รอบเสียเพชรรอบแรกนะครับผม ไป มาเออเสียเพชรแล้วได้เลยเว้ย มาดิ ใช่ไหมโดนัทอวกาศ โอ้โห คลิปนี้คุ้มแล้ว กูคุ้มแล้วนะฮะ หนึ่งตัวละคร แต่น่าจะใช่นะ เพราะว่ามันเป็น rate up ตู้นี้ด้วยนะครับผม ใช่ไหมอ๋อยัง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  ยังไม่ถึงคิวเขา เขายังไม่ปล่อยคิว มา ใช่ไหมโดนัทอวกาศ แปะ แล้วเราก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับคุกกี้โดนัทอวกาศ โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะครับผม โอเค มาละตัวละครแรกของเราในวันนี้ ดูซิว่าจะได้กี่ดาวนะครับผม มาที่เหลือคือปลดดาวแล้ว มากี่ตัวเอ่ย แปะอีกหนึ่งตัว โอเค มาทีละตัวอย่างนี้ก็ไม่ได้แย่อะไร เพราะเมื่อกี้ให้ของดีกูมาเยอะแล้วนะครับผม มาใช่โดนัทหรือเปล่า อ้าว กูตันแล้วเหรอ ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการตันสาวเจ้าป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หรือเปล่าวะ ตันแล้วใช่ไหม ถ้า ถ้า ถ้ากูจำไม่ผิดนะ ตันแล้วใช่ตันแล้ว ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ แล้วก็ร้อยหนึ่ง ใช่ตันแล้ว กูเก็บเศษตันแล้วนี่นะ โอ้เครียด กูเก็บเศษจนตันนะคิดดูแล้วกัน เปิดได้ซ้ำเยอะขนาดไหนอะลองเอาไปคิดดูนะครับท่านผู้ชม คือผมเปิดได้โคตรเยอะได้ซ้ำอะ โอ้โหแล้วตาแดง พอหมดมาก็ข้ามดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอานะ คลิปนี้ไม่เอาศูนย์ดาวนะ ไม่เอาศูนย์ดาวได้ไหม อ่าโอ้ยโอเค อ่า มาดูซิว่าจะใช่ไหมนะครับผม อีกหนึ่งตัวละคร ไป อยู่ไหนเอ่ย อยากได้ Ancient Pure Vanilla จริงๆอ่ะ คืออยากได้มากเลยอ่ะ และเป็นไง เรียบร้อยนะครับ หนึ่งดาว บินมาแล้ว วู้ จบเรียบร้อยในคลิปนี้หนึ่งดาวแล้ว จะไปสองดาวได้ป่าวะ ยังมียังมีโลต้องเปิดเพิ่มนะครับผม ยิ้มมายิ้ม หน้าแดงมาเลยเชียว โอ้โห พอหมดมาก็ข้ามสิครับ รออะไรล่ะ อ่าโอเค มาลุ้นกันดีกว่า มัลติ นี่แหละกี่ตัว สามตัวได้ไหมเอ่ย ตัวเดียว โอเค ไป ดูกันดีกว่านะครับว่าตัวอะไร ถ้าเราดูนับอีกตัวหนึ่งก็คือสองดาวนะครับ ทำไมวันนี้แปลกมากเลยนะ ขอเพียวได้ดาร์กโกโก้สองตัวเลยอะ <laughs> โอ้ โอ้ ตึงว่ะหมาป่าหมาป่า ไม่ใช่หมาป่า ไม่หมาป่า อืออา อาไวท์ช็อก เออ คุกกี้ครันช์โกโก้ชิพ ใช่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  ครันช์โกโก้ชิพก็ใช้ ก็ใช้อยู่นะตอนนี้ และพอหมดมันมาไง เราเหลือแค่สอง multi แล้วนะครับท่านผู้ชม สอง multi สุดท้ายเท่านั้น ดูซิว่าจะมีอะไรมาออกก่อนปิดท้ายหรือเปล่าเอ่ย multi สุดท้ายแล้ว แปะปิด อ่า ดูซิว่าปิดนี่จะใช่คุกกี้โดนัทอวกาศหรือเปล่านะครับผม multi สุดท้ายในคลิปนี้มาดูกัน สองตัวละคร อ่า โอเค มีลุ้นสองรอบเว้ย มา ดูซิว่าสองตัวนี้จะใช่หรือเปล่านะฮะ เรียบร้อย สองดาวที่ในคลิปนี้ เราทำโดนัทอวกาศสองดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และตัวสุดท้ายล่ะ ตัวอะไรเอ่ย อ้าวซอสพริก ให้มันได้อย่างนี้ดีวะ อ้าวโธ่ เออ มีอะไรเปิดสมบัติเปิดไป แปะ สกินผมมีไม่ครบเนาะ โอเค ได้มาแล้วนะครับผมกับโดนัทของเรา แล้วก็รูปโปรไฟล์โดนัทเนาะ แต่ไม่เปลี่ยนอ่ะ ใช้นี่แหละ แสงจันทร์ผมชอบมากเลย เฮ้ย ลูกบาศก์ โอ้โห เดี๋ยวนะ สี่พันเลยเหรอ ว้าว แพ็ค skin ลูกบาศก์น่าจะคุ้มนะเนี่ย แต่แพงไม่มีเงินนะฮะ ผมไม่มีเงินเลยอะตอนนี้ จนมาก เก็บเศษมา เอามาให้หมดเลย อ่ะเออเออใช่ใช่เดี๋ยวเรามาปิดคลิปด้วยการเปิดคุกกี้ Stardust กันนะครับผม
ต้องตุนเสบียง
ไปดูกันซิว่าคุกกี้ Stardust มันต้องเปิดกี่รอบวะเนี่ย อันนี้คือไง ทุกครั้งที่สุ่มคุกกี้และหินวิญญาณจะได้รับ point พิเศษตามลำดับ อ่าฮะ อ๋อแต่ละ rarity มันก็จะได้ระดับต่างต่างกันเหรอ อ๋อโอเค อ่ะไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับผม อัตราเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เว้ย ตัวละครตัวอื่นก็ก็ เพิ่ม rate ใช่เปล่าวะเพิ่ม rate ใช่เพิ่ม rate อยู่นะฮะ เพิ่มเพิ่ม rate ป่าวะเพิ่ม rate ปะใช่ไหม เออเพิ่ม rate แหละเออเพิ่ม rate แหละ แล้วมี Ancient ไหมอะ ทำไมเห็นมีแต่ super epic ในนี้ อ๋อมีแค่ super epic กับ epic ไม่มี Ancient ไม่มี legendary เนาะก็คือถ้าจะได้ก็คือมีโอกาสได้สองอย่างนี้เท่านั้น โอเคไปเปิดกันดีกว่านะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนั้นแล้ว Milky Way เปิดให้อย่างนี้เลยเหรอ เอ้าแล้วตาหวานเฉย ไม่เคยเห็น ผมไม่เคยเห็น Milky Way มา เออแป้นพิมพ์พิเศษแป้นพิมพ์แบบโอ้โห เยสเด้โคตรเท่ เฮ้ยแป้นพิมพ์เท่มากเลยว่ะ อ๋อยังไง common ได้หก rare ได้แปด common ได้สี่อ๋อ common สี่ rare แปดอ๋อมันตามเศษนี่หว่า common เศษละสอง rare เศษละสามแล้วมั้ง epic สองร้อยเศษโอ้สองร้อยเศษเลยเหรอโอ้โอเค common เศษละสองนะครับ rare เศษละสี่ common สอง rare สี่ อ่า epic epic สิบอ่าโอเครู้แล้วว่าการเก็บเศษมันประมาณไหน ก็เอาทุกอย่างมารวมกันโอ้โห อย่างน้อยเราต้องเปิดได้ epic ทั้งหมดยี่สิบห้าตัวเลยเหรอถ้าเราเปิดได้ epic ยี่สิบห้าตัวเราคือเราได้แต้มแต้มมาได้การันตีนะครับผมอ๋ออย่างนี้นี่เอง กู get ละ โอ้ในวันนี้ เปิดมาดีปิดก็ไม่ค่อยแย่ผมให้ได้ผมให้อยู่ในระดับดีดีเลยแหละเออ
จะดื่มตัวเดียวได้ไงล่ะ
แต่สาวเจ้าป่าเนี่ยกูตันเศษมึงแล้วเนี่ยดูดิ คือแบบตันแล้วอ่ะเอาไม่ต้องการแล้วได้ไหมอ่ะ คือแบบเอามาทำอะไรอีกอ่ะคือกูก็ทำอะไรมึงไม่ได้แล้วมึงก็ไม่ได้เก่งด้วยอ่ะสาวเจ้าป่านะ นอกจากว่าตัวของคุณมีดันดี้วิเศษแต่ตอนนี้ยังไม่มีไงก็ยังไม่ปั้น โอเคโดนัทนะครับผม ผมชอบมันในคนพากย์เสียงใครพากย์เสียงมาแม่งคือแบบ สุดยอด <laughs> ไม่มีบทอะไรเลยแบบแบบ แต่คนพากย์เสียงคือแบบสุดยอดมากนะกับโดนัท โอเคผมก็ขาดแค่ Stardust นะครับแต่เดี๋ยวก็ได้มาแหละในอนาคตเดี๋ยวก็ได้มาไม่เป็นไรรอไว้รอรอรอ เดี๋ยวมันก็โผล่มาเองนะฮะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นก็เป็นว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ